เป็นเกมที่เล่นแล้วปวดหัวมาก
Surprise, motherfucker.
จะเอามีดไปเหลาเขาไอ้เหี้ย
กระตุกกระตุกต้อง ไม่น่าเปิดโฟร์ช็อปเลย
ปิดแม่งเลย
สไปสไปสไป
ไปอยู่ดิไปอยู่ดิไปอยู่ดิ
เฮ้ย ระเบิด
ที่กันไอ้นี่ไว้
เลน่าเจ็บมากแปดสิบสี่
มาเลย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 เร็วๆโอ้โหมันเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
อะไรเนี่ย กระตุกก็ไม่รู้ไม่น่าเปิดโฟร์ช็อปทิ้งเลย ปิดโฟร์ช็อปทิ้ง
ว้ายว้าเลือดแล้วดึงอ่าเกือบ
เออ
เกือบตาย
มันน่าจะย้ายฝั่งแล้ว
หลอนจัดเลยเมื่อกี้ รอบนี้น่าจะเข้า เอ นะ
ใช่ใช่มันน่าจะเข้ามันน่าจะเข็ดแล้ว
อืม
เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่กระตุกนะเก็บคิวจอยได้แล้วไอ้นู่นได้หมดเลยถ้าเกิดไม่เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
ที่พี่ ตั้งป้อมขนาดนั้น มีไหมฝั่งนู้น
ยังไม่มาเลยอ่ะ เออมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวจอด
เห็นไหม โรเทตโรเทตโรเทต
เอ้าแล้วใครถือ
โรเทตโรเทตโรเทต
พี่ไม่ได้ถือ
อ่ะ อยู่ผม
ใครถือ
อยู่ผม
ตาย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 
มันอยู่ผมได้ไง สะดุ้งเลย
Spike down A.
เจ็ดโลมากพี่ร้อยยี่สิบหกเจ็ดโลมาก
Go B, go B.
สวย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย ทุบเอาไปตอล่อโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว จะตายแล้วเมื่อกี้โอ้โห ทุบเอาดีเกือบตาย ขอมาขอมาเอ้ย
เกือบ Healing Heal Help Healing sec
เรียบร้อย
Healing Healing Hello Hello ปะคาปอบมึง
ちょっと突然人の口に熱々のご飯を押し込むなんてどういうことよ。
Healing
You want revive?
Healing
Do you want revive?
สัตว์
I kill your mom.
เออมันมาหลังไอ้เหี้ย What the fuck guy?